นี่ก็มาออกกำลังกายกับเฮียป๋องกับคุณนายนกเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ โอ้โหเย็นสบายมากๆเลยฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ยดูคลื่นในน้ำอะสวยงามมากๆเลยนะดูฮะ ดู อืมนี่ ยามเย็นๆเวลานี้ประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆนะอากาศกำลังดีเลยโอ้โหนี่ลมพัดแบบเยือกๆเลยนะเนี่ย เย็นเลยเย็นสบายเนี่ย เนี่ยเดินเนี่ยร่มเงาสวยงามมากๆแล้วก็เย็นสบายนะ เดี๋ยวไปดูสิว่าเฮียป๋องทำอะไร
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหเอาดูเฮียป๋องทำอะไรนะอ่าสวัสดีเฮียป๋อง
สวัสดีครับ
เออจ้ะ <laughs> สวัสดีครับเอ้คุณเนี่ย
ครับ
ตกใจหมดเลยเอ้ท่านผู้ชมมาตกใจอะโอ้โห เนี่ยบรรยากาศนะ
ดอกไม้สวยๆมันก็อยู่กับคนหน้าตาดี
อ้าวนั่นแหละคุณนายนกก็รีบเข้าขยับเข้ามาเลย <laughs> เอ๊บอกว่าหน้าตาดีขยับเข้ามาเลย โอ้เนี่ย ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ปลูกไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยนะไม่มีใครดูแลนะเนี่ย
ไม่ต้อง
อ่า
ไม่ต้องมาห่วงฉัน
เออไม่ต้องห่วงฉันใช่ไหม
เออรู้ว่าต้นอะไร
อ่า ฮะ
ต้นไม้พระ
อืมต้นไม้พระไม่ต้องห่วงฉันใช่ไหม
เออ
<laughs> เนี่ยคุณหามุกมาเล่นจนได้นะ เนี่ยเป็นชวนชมนะจะเป็นตระกูลพวกไอ้ ฮอลแลนด์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดอกเนี่ย
อ่า
อืม
ชวนชมดิไม่ใช่ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เป็นมะละกอ
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่า เอาฮอลแลนด์มะละกอใช่ไหม
เออ
เออเนี่ย ดูให้นะมัน
ท่านผู้ชมเข้าใจผิดไปใหญ่
อืม โอ้โหดูดอกมันดกมากๆเลยเฮียป๋อง
เอ้าดกดิ
อืม
ปลูกแล้วมันต้องออกดอกดอกไม้
อ่า เอาก็เห็นที่เขาปลูกกันไม่เห็นจะออกกันเลย
ไอ้นั่นมันเป็นพันธุ์ดูไบ
อ่าดูอ๋อเออใช่ <laughs> มีด้วยเออเล่นสายพันธุ์ต่างประเทศด้วยนะ
เออ
เออ
พวกต่างประเทศเนี่ย
อ่าเนี่ยของไทยๆเราเนี่ย ดอกดีเลยใช่ไหมอืม
เออ มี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 
อืม นี่ก็
นี่แต่ก่อนมันเยอะกว่านี้นะ
อืมใช่ใช่
พวกพันธุ์อิรักอียิปต์เอาไปเยอะเหมือนกัน
ใช่โอ้โห <laughs> แหมมันอยู่ใกล้ๆกันแหมดูไบอิรักอะไรพวกเนี้ย
แต่ถ้าเกิดดูไบมันไม่เอาไปนะ
เอาเหรอ
เออพวกอิรักอียิปต์มันไม่เอาดูไบอ่ะ
แหม เออไม่น่าเชื่อว่ามี ต่างประเทศที่มาเข้ามาใกล้ด้วยเนี่ยเนี่ย ทั้ง อิรักใช่ไหม
อิรักอียิปต์เนี่ยพอกัน
อียิปต์ด้วยโอ้โห
ไม่รู้มันจะอิรักอียิปต์
<laughs>
จับได้มันบอกมันไม่ได้รักมันก็หยิบไปเฉยๆ
อ๋อไอ้พวกนี้มันคืออาจจะสองสายพันธุ์สองไอ้สองสัญชาติว่างั้นเถอะ
เออ ว่ามันเลวกันเลยสองชาติ
<laughs> เออโอ้แต่ว่าดอกมันสวยมากๆเลยนะอืมเนี่ย
มันเป็นเหมือนกำมะหยี่อาจารย์
เนี่ย
ผมนั่งดูเหมือนกำมะหยี่นะเหมือนผมเช็ดเท้าอ่ะ
อืม เออนะมันสวย
มีป่ะที่บ้านมีป่ะ
ไม่ไม่มีผมไม่
ซื้อดิซื้อซื้อร้านยี่สิบมี
<laughs> มีที่ไหนจะไปอียิปต์มั่ง
มาอีกแล้วเดี๋ยวก็ อิรักกับอียิปต์ติดคุกเท่ากันนะหกเดือน
<laughs> อ้าวเหรอโอเค อ่างั้นงั้นหาซื้อละยี่สิบบาทเองเนาะ
เออยี่สิบบาท
อืม เนี่ยดูดอกสวยจริงๆฮะเนี่ยอยู่กับธรรมชาติเลยนะเนี่ยเนี่ย โอ้โหเนี่ยลมพัด ยามเย็นๆเนี่ยหืม
นี่ลมดีจริงๆนะเนี่ย
อืม
นั่งแล้วสบาย
เนี่ยเดินมาร้อนๆเนี่ยมาเจอภาพแบบนี้อืม
ปกตินี่เหงื่อชุ่มรักแร้เลยเนี่ย
อ่านะ
นี่แห้งแล้วไม่เชื่อลองมาดมดูได้
เอ๊ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วช่วงนี้
ไม่ใช่ปล่อยเต่ากันบ้างนะ
เออเออ
แช่น้ำ
เราจะปล่อยเต่าใช่ไหม
เออ
<laughs> โอ้โห
เออธรรมชาติมัน นั่งแล้วก็สบายใจนะอาจารย์นะ
อ่านั่นแหละเรา เนี่ยอยู่กับธรรมชาติอะสบายใจ
มันมีเห็นน้ำเห็นสีเขียวเห็นดอกมันก็สดชื่นอ่ะ
อืมเนี่ย เนี่ย
ชีวิตคนเราอะนะ
มันมีธรรมชาติที่สวยว่าจะเป็นเนี่ย นกนะมีนกมีธรรมชาติมีปลา
นกไม่ดีนะบ้านผมนี่กำลัง
อ๋อเนี่ยคุณเนี่ย
ท้ายรถผมเอา
ฮะ นี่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 
เอานี่มาซ่อม นกแม่ จิก
นี่นี่นก
ร่วงลงมาหมด
นกจะกระทืบเอา เออคุณเนี่ยที่บ้านเลี้ยงนกนี่นะ อ่ารู้ดี
ปล่อยได้กูปล่อยแล้วนก
<laughs> เออ
ไม่เก็บไปหรอก เออมันธรรมชาติมันดีอาจารย์
อืมนั่นแหละ
คนเรามันอยู่กับธรรมชาติแล้วชีวิตสดชื่นมีเงินเนี่ยซื้อได้ไหมนะธรรมชาติ
อ่านั่นแหละนี่แหละใครที่อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ย มาเดินออกกำลังกายโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยมีบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ย โอ้โห
เนี่ยพี่หน่อย คุณเคีย
อ่า
อาจารย์เนี่ยเขาก็มีธรรมชาติที่ดีนะคุณเคียเนี่ยเห็น
อ่า
อะไรนะ
โอ้ภูเขามีหมอกมีอะไรอืม
เออไม่รู้ที่ไหนนะ
อืม
รู้ไหมอาจารย์
ไม่รู้
เขาไม่ได้บอกอะนะ
เขาไม่ยอมบอก <laughs> ไม่ยอมบอก
เขาถ่ายถ่ายแล้วเขาไม่ได้บอกหรอกว่าอยู่ที่ไหนไล่
เออไม่บอกไม่บอกแหมกลัวจะไปเออเดี๋ยวผมกับเฮียป๋องจะไปกางเต็นท์นะ
เออ เดี๋ยววันหลังจะไปล้มทับมันหน่อย
อ่า
เฮ้ยแฟนเขาเขาจะเครียดเอานะ
อ่า
เฮ้ยที่จริงบ้านพี่หน่อยก็ก็ก็สวยนะ
อ่าสวยสวย
สวนเสริญโคตร ที่อยากไปนะ
อืม
อยากไปบ้านพี่หน่อย
อืม
อยากไปดูว่าสมุนไพรมีอะไรต้นไม้เขามีอะไร
อืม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 
แต่ผมก็เตรียมของไว้ไปให้เขาอยู่
อ่า
เออไอ้พวกต้นไม้นะ
อ่า
เราอยากไม่ให้เขาเฉยๆเราอยากเอาไปปลูกไง
อ๋ออยากปลูกเองด้วย
เออ
อยากมีแบบเป็นที่ระลึกของตัวเองไงเนี่ย
เออ แล้ววันหลังไปเราจะซื้อปุ๋ยไปฝากมัน
อ่า
เออ
เนี่ยเป็นเรื่องเป็นแนวคิดที่ดีนะเนี่ยเฮียป๋องก็อยากไปปลูกต้น
แล้วถ้าเกิดผมไปบ้านอาจารย์
อ่า
อะไรที่ซอกกาวอะไรนะ
อ๋ออาจารย์เอ่อบุรีรัมย์อาจารย์ไอ้สุนทร
ไม่ใช่บ้านนั่นนะซอกกาว
อ๋อ ของผมเหรอก็
อำเภออะไร
อ๋อ อำเภอกาบเชิงอยู่ช่องจอมแน่คุณเนี่ย
เออ แล้วก็ไปบ้านอาจารย์สุนทรชัย
อ่า
อย่าไปแวะ
อืม
เดี๋ยวพอไปเนี่ยเราจะทำ อ่าเขาเรียกอะไร เตรียมอะไรไปฝากเขาอยู่แล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมต้องไปให้ด้วยตัวเองไง
ใช่
เพราะของผมนี่ประเภทว่าทำไปส่งไปไม่ได้
อืม
ต้องกินร้อน
อ๋อต้องสดสดร้อนร้อนๆเลยใช่ไหม
ๆเออ
นั่นแหละเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วเซอร์ไพรส์อ่ะไปแล้วต้องเซอร์ไพรส์
อืมอืมอืม
ไก่กาไม่เอา
อ่าแมวไก่กาใช่ไหม
อ่าเฮ้ยเราพูดเรื่องอะไรเนี่ยไปได้แล้วมั้ง
อ้าวนี่คุยกันเพลินเลยเนี่ย
โอ้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ้าวอ้าว สวัสดีครับ